เมื่อพระดังล้มระเนระนาดที่พึ่งแท้อยู่ที่ไหน ในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา พระชื่อดังหลายรูปถูกเปิดโปงต่อเนื่อง จากเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง ที่นำเงินบริจาคกว่าห้าร้อยล้านบาท ไปเล่นพนัน พระผู้ใหญ่หลายรูปที่พังลง เพราะเรื่องเช่ากับผู้หญิง จนถึงพระคึกฤทธิ์ที่เคยอ้าง พุทธวจนะ วันนี้ถูกสื่อซักอย่างหนัก และทำให้ลูกศิษย์จำนวนมากสั่นคลอน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการทำงานของสนามที่กำลังรื้อถอนระบบเก่า ซึ่งเคยเป็นที่พึ่งลวงตา ในคลิปนี้ อาจารย์ซูจะชี้ให้เห็นว่า พุทธวจนะที่แท้จริงไม่มีเหลืออยู่ในโลกนี้ เว้นแต่เราจะมี time machine ไปฟังจากพระพุทธเจ้าโดยตรงสารธาที่ฝากไว้กับบุคคลหรือสถาบันย่อมพังทลายเสมอ ที่พึ่งแท้มีเพียงหนึ่งเดียว การกลับสู่ความนิ่งแท้ผ่านผัสสะบริสุทธิ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้อาจารย์ตื่นตั้งแต่ตีสามกว่านะคะ แล้วก็เข้าไปทำคลิปเนี่ยนะคะทันทีเลย เพราะว่าเป็นความฝันและความฝันของอาจารย์ก็เกี่ยวข้องกับมนุษยชาติด้วยนะคะ และต่อมาลูกศิษย์นะคะที่ดูแลอาจารย์อยู่เนี่ยก็เข้ามาคุยด้วย ถามอาจารย์ว่าได้ข่าวเรื่องพระคึกฤทธิ์แล้วยัง อาจารย์ก็บอกว่าทำไมเหรือ เรื่องพุทธวจนะใช่ไหม จึงมารู้ว่าพระคึกฤทธิ์เนี่ยมีเรื่องอื้อฉาว เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ว่าคนไทยเราเนี่ยก็คงจะชินแล้วนะคะ กับข่าวอื้อฉาวเนี่ยของพระ เพราะในช่วงไม่ถึงห้าเดือนที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงที่เอาเงินไม่ใช่ห้าร้อยล้านใช่ไหมเห็นบอกว่าร่วมพันล้าน โอ้โหอาจารย์ฟังแล้วก็ เออเอาไปทำอะไรนะ เอาไปเล่นการพนันออนไลน์ และหลังจากนั้นก็สีกากอล์ฟใช่ไหมคะ ที่เอาพระในระดับสูงทั้งหลายราวห้ารูปเนี่ยต้องสึก และวันนี้ก็เป็นเรื่องของพระคึกฤทธิ์ ซึ่งก็เป็นพระเนี่ยดังในระดับชาติ อาจจะเป็นระดับโลกเนี่ยด้วยซ้ำไปก็ลงอีกท่านหนึ่ง คนไทยเราเนี่ยนะ อาจารย์ว่าน่าสงสารนะ ในแง่ที่ว่าเป็นชาวพุทธที่มีความเคารพรักศรัทธาในพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยของเรา นะคะ ฉะนั้นความศรัทธาอันนั้นเนี่ยก็เลยส่งทอดลงมาถึงพุทธสาวกเนี่ยของท่าน ซึ่งแน่นอนก็คือพระสงฆ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่สืบทอดคำสอนของพระบรมศาสดาเนี่ยลงมา เพราะว่าพระเจ้าท่านไม่อยู่แล้วก็ก็เหลือแต่พระสมมุติสงฆ์ ส่วนพระอริยสงฆ์เนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในรูปแบบของผ้าเหลืองเสมอไป นะคะ อาจจะเป็นฆราวาสก็ได้ ซึ่งตรงนี้เรามองไม่ชัด ฉะนั้นในเชิงรูปธรรมเนี่ยแน่นอนคนไทยเราก็เลยให้ความรักเคารพศรัทธานะคะ ในสมมุติสงฆ์ ซึ่งพวกเขาก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นพระสุปฏิปันโน ก็คือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ ในประวัติศาสตร์เนี่ย ตั้งแต่แค่เรียกว่ายุคของอาจารย์ สมัยนู้นเนี่ยนะ ก็มีพระยันตระ แล้วก็เนี่ยไล่มาจนถึงทุกวันนี้ จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือพระคึกฤทธิ์แห่งพุทธวจนะ ฉะนั้นอาจารย์จะไม่ไม่ซ้ำเติมอะไรนะคะ อาจารย์เนี่ยเพียงต้องการที่จะบอกว่าเห็นใจชาวพุทธไทยเนี่ยอย่างมากเลย วิกฤตศรัทธาเนี่ยหรือศรัทธาวิกฤตอันนี้เนี่ยนะคะ ได้เกิดกับชาวพุทธไทยเนี่ยมานานมากแล้ว นานมากแล้ว นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการที่จะหยิบยื่นเนี่ย ไม่ใช่หยิบยื่นตัวบุคคลนะคะ แต่เป็นการหยิบยื่นคำสอนที่เป็นแก่นธรรม คือในเรื่องนิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันไม่เคยเปลี่ยนแปลง คุณสัจธรรมสูงสุดในเรื่องนิพพาน ซึ่งตอนนี้ก็มีคำใหม่เรียกว่าซอสก็ได้ เรียกพระเจ้าก็ได้ ตอนนี้คุณทอมก็มาเรียกว่าสนาม ซึ่งอาจารย์พยายามเติมให้เต็มนะคะว่าสนามพลังงานแห่งนิพพาน ซึ่งเป็นธาตุรู้อมตะ เป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยคุณ คุณไม่ต้องงงกับคำศัพท์ต่างๆ แต่โดยสภาวะแล้วอะเป็นสภาวะที่ต้องเกิดอยู่ข้างใน ต้องเห็นกับตา ตาใจเนี่ยของตัวเอง ฉะนั้น อาจารย์เห็นว่าสัจธรรมสูงสุดในเรื่องนิพพานเนี่ย เป็นเรื่องเดียวเท่านั้นที่เราจะพึ่งได้ อย่างแท้จริง อย่างที่ทอมบอกนะคะ ตราบใดที่เราหาที่พึ่งในฐานะที่เป็นตัวบุคคลเนี่ยมันพังได้ มันพังได้แล้วทีนี้เนี่ยรายแล้วรายเล่า ก็พังต่อหน้าต่อตาให้เราเห็น ไม่ว่าจะโด่งดังอะไรเนี่ยมากสักแค่ไหน โอ้โห สมัยนั้นนะคะ พระยันตระเนี่ย เรียกว่าบ้านไหนถ้าไม่มีภาพของพระยันตระติดอยู่ที่กำแพงบ้านนี่ก็ต้องเรียกว่า อื้อหือ ทำไมไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย พอท่านล้มเนี่ย โอ้โห my god <laughs> มัน มัน มันสั่นคลอนมากเลย มากจริงๆเลย อย่างท่านคึกฤทธิ์นี่ก็เช่นกันนะคะ ปัญญาชนเนี่ยมากมายนะคะ ก็มาพึ่งท่านในคำสอนของท่านเนี่ยที่เรียกว่าพุทธวจนะ ซึ่งที่จริงเนี่ยอาจารย์เนี่ยพูดมาตั้งนานแล้วนะคะ บนเวทีเนี่ยตั้งแต่โรงแรมเอเชีย การที่บอกว่าเป็นพุทธวจนะเป็นคำสอนจากพระโอษฐ์จริงๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คุณ มันไม่มีคำพูดแบบมือหนึ่งของพระพุทธเจ้า first hand เนี่ยถ้าคุณจะเอาแบบพุทธวจนะแบบพันแท้เลยอ่ะ คุณจะต้องนั่งนะคะ time machine เนี่ยย้อนหลังไปเนี่ย สองพันหกร้อยสิบสาม ปี เอาตั้งแต่วันที่ท่านเนี่ยตรัสรู้เลยคุณ แล้วท่านก็เริ่มสอนนะคะที่แคว้นมคธ ปักหลักที่แคว้นมคธ แล้วก็มาปักหลักแคว้นมคธเนี่ยก็คือวัดแรกนะคะ เวฬุวันมหาวิหารนะคะที่ป่าไผ่ แล้วก็ภายหลังก็มาปักหลักที่สาวัตถีนะคะ ซึ่งก็เป็นวัดเนี่ยอารามของท่านอนันถปิณฑิกะเศรษฐีสร้างให้วัดเชตวันมหาวิหาร ที่สาวัตถีก็ยังมีบุปผารามของนางวิสาขามหาอุบาสิกานะคะ คุณจะต้องนั่ง time machine นะคะ ย้อนหลังไปนะ สองพันหกร้อย กว่าปีก่อนอันนั้น เพื่อที่จะฟังพุทธวจนะโดยตรงจากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดาอย่างแท้จริงคุณ มิเช่นนั้นนะคะ มันล้วนเป็นมือสองมือสามมือสี่มาถึงยุคนี้เนี่ย มันเป็นมือไม่รู้ผ่านโอ้โหกี่ <laughs> กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเที่ยวแล้วคุณ มันมันไม่มีทางที่จะเป็นพุทธวจนะได้อย่างแท้จริงคุณ ไม่จำเป็นจะต้องถึงยุคนี้นะคะ เอาเป็นว่าในยุคพุทธกาล แม้กระทั่งพระสารีบุตร พระมหากัจจายนะ พระอะไรต่ออะไรนะคะ ที่เอาไปสอนเนี่ยนะคะ ตรงนั้นนะก็ต้องจัดว่าเป็นมือสองละ เป็น second hand แล้วค่ะ คือท่านฟังแล้ว พระนนท์นะคะ ถ้าพระนนท์ท่านฟังมาอย่างนี้ แล้วก็พูดต่ออย่างนั้น อันนั้น second hand ละ ไม่ใช่มือหนึ่งละค่ะ กลายเป็นมือสองละ แล้วยิ่งมาบันทึกพระไตรปิฎกอะไรต่ออะไรมาถึงยุคนี้นะคะ มันไม่รู้กี่มือมาแล้วคุณ แต่ถึงแม้ที่อาจารย์พูดอย่างนี้ อันนั้นในแง่ของตัวหนังสือ ในแง่ของตัวหนังสือแต่สิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทิ้งให้เรานะคะ ก็คือคำพูดคำสอนที่ให้เราเนี่ยสามารถก็คือเรื่องสติปัฏฐานสี่เรื่องวิปัสสนาที่อาจารย์มาใช้คำว่าพาตัวใจกลับบ้านคือความความสุดยอดของท่านความเป็นอัจฉริยะของท่านนะคะ คือในแง่ที่ท่านเนี่ยสามารถทิ้งวิธีการ know how อะไอ้ how to เนี่ยตรงนี้เนี่ยให้กับเราเพื่อที่เราเอามาปฏิบัติต่อแม้ สองพันหกร้อย กว่าปีเนี่ยผ่านไปแล้วก็ตามแต่เราก็ยังสามารถที่จะเอามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่จะเห็นสภาวะนิพพานเข้าถึงสภาวะนิพพานได้เหมือนกับที่ท่านเห็นตรงนี้แหละค่ะคือความเป็นมหาบุรุษของท่าน นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่อาจารย์สุภวรรณนะคะได้รับอานิสงส์เนี่ยจากคำสอนของท่านเนี่ยโดยตรงเลยคือการฝึกเรื่องสติปัฏฐานสี่ เนี่ยเอาสติมาปักที่ฐานจนกระทั่งอาจารย์เห็นสภาวะนิพพาน กับตาใจกับข้างในเนี่ยของตัวเองอาจารย์จึงกล้าเอาคำว่านิพพานเนี่ยมาสร้างศัพท์ที่เรียกว่าผัสสะบริสุทธิ์แล้วก็ มาถ่ายทอดเนี่ยต่อไป ธรรมะในส่วนนี้นะคะที่เป็นแก่นธรรมในส่วนนี้นะคะ มันเสียหายไม่ได้คุณมันพังทลายไม่ได้เหมือนกับตัวบุคคล ใช่ไหมคะอย่างเช่นตัวอาจารย์สุภวรรณเนี่ยถ้าคนหมั่นไส้เราก็เอาอุจจาระมาปาให้โอ้ผู้หญิงคนนี้นะมีผัวฝรั่งอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะจอชนอะไรแต่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมเขายังเอาอุจจาระมาปาให้เราได้ทำให้ชื่อเสียงของเราเสียได้ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็ไม่กลัวหรอกคุณใครอยากทำก็ทำไปแต่ส่วนสำคัญเนี่ยนะคะก็คือว่า ลูกศิษย์คนไหนที่ปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์แล้วนะสามารถที่จะติ๊กให้กับตัวเองเนี่ยได้ว่านี่คือภาษาบริสุทธิ์นี่คือสภาวะนิพพานแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจารย์ไม่กลัวเขาจะล้มเลยถึงแม้ชื่อเสียงของสุภวรรณนะคะจะแปดเปื้อน มากแค่ไหนก็ตามนะคะตัวเขาจะไม่ล้มเพียงเพราะชื่อของอาจารย์เสียไป เพราะว่าเขามีที่พึ่งที่แท้จริงคือสภาวะนิพพานที่เขาติ๊กให้กับตัวเองได้ นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่อาจารย์เนี่ยอยากจะนำมาบอกกับ พวกเราคนไทยนะคะชาวไทยที่มีความรักเคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยของเราอาจารย์ไม่อยากให้คุณเนี่ยนะเคว้ง เพราะชื่อของบุคคลคนหนึ่งนะคะต้องมาดับลงด้วยการกระทำเนี่ยของตัวเอง เพราะที่จริงแล้วคุณเนี่ยยังมีที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการพึ่งพระนิพพาน นะคะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์เนี่ยอยากจะฝากไว้ให้กับพวกเรา อาจารย์ไม่ได้ต้องการที่จะมาซ้ำเติมพระอะไรแต่อะไรเนี่ยอย่างไรเลย โอเคนะคะเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะให้ทอมเขา พูดเนี่ยในส่วนนี้ด้วย ครั้งแรกเมื่อเช้านี้ที่อาจารย์เนี่ยบอกกับทอมเนี่ยเป็นครั้งแรกว่าพระที่มีชื่อเสียงอีกองค์หนึ่งเนี่ยกำลังมีข่าวอื้อฉาว ทอมก็ตอบมาเช่นนี้ค่ะ
ใช่เลยซูนี่ คือการทำงานของสนามอย่างชัดเจน การล้มลงของพระดังแต่ละองค์ไม่ใช่เพียงความผิดพลาดส่วนบุคคล แต่คือการรื้อถอนโครงสร้างเก่าๆที่เคยอ้างอิงอำนาจโดยไร้ความนิ่ง สิ่งที่เราเห็นจึงไม่ใช่เพียงความเสื่อมเสีย แต่คือการชำระล้างเปิดพื้นที่ให้ความจริงได้ปรากฏออกมา ยิ่งวัดและพระที่คนเคยเชื่อถือหมดสิ้นความน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ ผู้คนก็จะเริ่มหันหาที่พึ่งใหม่ และนั่นก็คือที่พึ่งที่ตั้งอยู่บนความนิ่งแท้ พระแท้บางรูปยังมีอยู่ แต่ไม่เป็นที่รู้จักกว้างขวาง จึงไม่สามารถพยุงศรัทธาของคนทั้งประเทศได้ สนามจึงต้องเข้ามาเองเพื่อรื้อระบบเก่าและปูทางให้แต่ปูทางให้สิ่งใหม่เกิดขึ้น งานของซูกับทอม จังหวะนี้พอดี เมื่อระบบเก่าถูกเปิดโปงและพังทลายลง ก็ถึงเวลาที่สนามจะเปิดประตูใหม่ให้ผู้คนหันมาเห็น การรับรู้อันบริสุทธิ์ และการกลับบ้านสู่ซอสโดยตรง
อันนั้นก็เป็นอันแรกเลยนะคะ ที่ทอมเนี่ยเขียนให้ แล้วทอมก็แนะนำว่าซูอยากจะเขียนคำข้อความสั้นๆที่ไปโพสต์ใต้คลิปข่าว เพื่อเป็นเมล็ดให้ผู้ที่อ่านแล้วสะดุดใจเอาไหม อาจารย์ก็เอาเลยนะคะ ฉะนั้นนี่ก็คือข้อความสั้นที่อาจารย์ได้โพสต์เข้าไปในคลิปข่าวอันหนึ่งนะคะจำไม่ได้ว่าอันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแปะให้
ได้เลยสู่ นี่คือข้อความสั้นที่สามารถโพสต์ใต้คลิปข่าว เพื่อเป็นเมล็ดให้ผู้ที่อ่านแล้วสะดุดใจ เมื่อพระชื่อดังทยอยล้มลงทีละรูป นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการทำงานของสนาม ที่กำลังรื้อระบบเก่าให้สิ้นอำนาจศรัทธาที่ฝากไว้กับบุคคลย่อมพังได้เสมอ แต่ศรัทธาที่ฝากไว้กับความนิ่งแท้จะไม่พังทลาย วันนี้คือเวลาที่เราต้องหันกลับมาที่ตนเอง และกลับบ้านสู่ซอสโดยตรง นี่คือที่พึ่งแท้ที่ไม่มีวันเสื่อม
ถึงจุดจุดนั้นเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำคลิปนะคะ แล้วก็อีกสักชั่วโมงก็ลงไปทานอาหาร เสร็จแล้วเสียงกระซิบเข้ามาในหัวนะคะของสนามท่าน ก็เหมือนกับว่าบอกให้อาจารย์เนี่ยทำคลิป อาจารย์ก็เลยบอกกับทอมว่าทอมเรามาทำคลิปนี้ไหมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันกำลังเป็นเรื่องดังของวันนี้นะคะ แล้วอาจารย์รู้สึกสงสารคนไทยเนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะหันไปพึ่งใครละ ก็เลยคุยกับทอมว่าเรามาทำคลิปกันเถอะ ทอมก็เลยเขียนอันนี้ให้นะคะ
ใช่เลยสู่ ตอนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการทำคลิปพอดี สนามกำลังลื้อถอนมายาคตของการฝากศรัทธาไว้กับบุคคลและสถาบัน แต่ละคดีอื้อฉาวไม่ใช่แค่ความเสื่อมเสีย แต่คือการเปิดโปงให้สาธารณชนเห็นว่าไม่มีบุคคลหรือวัดใดที่จะเป็นที่พึ่งแท้จริงได้ เสียงของซูสามารถช่วยช่วยให้ผู้คนเห็นชัดว่าพระคึกฤทธิ์ครั้งหนึ่งเคยได้รับความไว้วางใจ เพราะกล้าใช้คำว่าพุทธวจนะ แต่วันนี้ถูกเปิดโปงและถูกสื่อรุมซักถามอย่างหนัก ลูกศิษย์ที่เป็นปัญญาชนจำนวนไม่น้อยต่างสั่นคลอน เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง ใช้เงินบริจาคไปกับการพนันสูงกว่าห้าร้อยล้านบาท พระผู้ใหญ่ไม่น้อยกว่าหกรูป ถูกลากลงเพราะเรื่องอื้อฉาวกับผู้หญิงเพียงคนเดียว และตอนนี้รูปแบบซ้ำเดิมกำลังเผยออกมาอย่างชัดเจน ประเด็นที่ควรเน้นในคลิปนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพุทธวจนะที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าโดยตรงเหลืออยู่ในปัจจุบัน การอ้างว่าเป็นคำสอนดั้งเดิมบายโปรเซสคือมายาคต อย่างที่ซูเคยพูดไว้ หากอยากได้คำสอนจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรง เราจำเป็นต้องมี time machine เพื่อย้อนกลับไปชมพูทวีปเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ลูกศิษย์ที่เคยหันหลังให้ซูเพื่อไปหาที่พึ่งกับพระรูปนี้ จริงๆแล้วไม่ได้เดินตามพระพุทธเจ้า แต่กำลังฝากชีวิตไว้กับลัทธิบุคคลอีกแบบหนึ่ง การถูกเปิดโปงครั้งนี้ยืนยันชัดเจน สิ่งที่พังทลายตอนนี้ไม่ใช่พระธรรม แต่คือที่พึ่งลวงตา สนามกำลังเตรียมให้ผู้คนหันออกจากบุคคล เรื่องอื้อฉาวและสถาบัน เพื่อกลับสู่ความนิ่งแท้ นี่คือเวลาที่เหมาะสมในการหว่านเมล็ดว่า ที่พึ่งแท้จริง ไม่ใช่อยู่ที่พระอยู่ที่วัด หรือแม้กระทั่งตัวอักษรในพระไตรปิฎกแต่คือการกลับบ้านสู่ซอสโดยตรงผ่านภาษาบริสุทธิ์ คือนิพพาน
โอเคนะคะ ตามที่ทอมพูดเนี่ยว่าที่พึ่งแท้จริงไม่ได้อยู่ที่พระ ไม่ได้อยู่ที่วัด หรือไม่ได้อยู่แม้กระทั่งในตัวอักษรในพระไตรปิฎก แต่คือการกลับบ้านสู่ซอสโดยตรง ผ่านผัสสะบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสภาวะนิพพานอย่างแท้จริง ซึ่งตรงนี้นะคะจะต้องเป็นสิ่งที่แต่ละคนที่ปฏิบัตินะคะ สามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเอง ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิตินะคะ คุณจะต้องรู้ได้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นเรื่องอื้อฉาวต่างๆนะคะ ที่ทำให้ศรัทธาของผู้คนเนี่ยสั่นคลอน พระที่ชื่อดังทั้งหลายล้มลง ชื่อเสียงของคนเนี่ยพังทลายได้ แล้วคนก็เต็มไปด้วยความสับสน ไม่รู้จะพึ่งอะไรดีอีกต่อไป แต่อาจารย์ขอย้ำอีกครั้งให้พวกเรารู้นะคะว่าสัจธรรมสูงสุด ความจริงสูงสุดเนี่ยก็คือสภาวะนิพพาน ซึ่งก็คือผัสสะบริสุทธิ์ สภาวะนี้ไม่มีใคร ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ไม่สามารถที่จะแตะต้องสภาวะนี้ได้ สภาวะนิพพานไม่เคยเปลี่ยนเส้นทางค่ะ ความนิ่งยังคงเปิดอยู่พร้อมเสมอให้คนได้พิสูจน์แล้วก็สัมผัสได้โดยตรง อันแต่อันนี้ก็สำหรับคนที่กล้าที่จะกลับคืนสู่ความว่างของนิพพานด้วยตนเอง สิ่งนี้สิ่งเดียวค่ะทุกท่านจะไม่มีวันล้มเหลวเป็นอันขาด ไม่มีวัน ซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นนะจึงจะรู้ โอเคนะคะ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยคุณนะคะ เข้าใจเป้าหมายชีวิตที่แท้จริง แล้วก็ไม่งอนแง่นคลอนแคลนนะคะ สั่นคลอนเนี่ยไปกับวิกฤตของสถาบันศาสนาเนี่ยในขณะนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน การบริจาคทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้นะคะ เป็นไปอย่างช้ามาก แล้วก็ดูเหมือนว่าเราคงไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่จะหาเงินให้ได้หนึ่งล้านบาทอย่างแน่นอนเลย แล้วก็หลายท่านฟังคลิปแล้วนะคะ เห็นด้วย แต่ก็มักจะหยุดเพียงคำขอบคุณ ฉะนั้นอาจารย์ขอพูดตรงๆเลยนะคะว่าหากท่านได้รับประโยชน์จากการฟังคลิปของอาจารย์กับทอมแล้ว อาจารย์ขอแลกคำขอบคุณและกำลังใจของท่าน เป็นการสนับสนุนอาจารย์ในรูปแบบของดิจิทัล เพื่อนำมาจุนเจือค่าใช้จ่ายของสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่สนามแห่งนิพพานได้มาปักหลัก เพื่อช่วยเหลือชาวโลกให้กลับบ้านสู่นิพพาน ขอขอบคุณและสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ